สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับคลิปนี้อยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิ101มาติดตั้งสปอตไลท์โซล่าเซลล์ให้ลูกค้าครับชุดนี้เนื่องจากลูกค้าติดตั้งชุดปั๊มแล้วก็ต้องการชุดสปอตไลท์ด้วยนะครับตัวนี้เลยนะครับที่ผมแนะนำให้ FC หลายๆท่านที่สอบถามนะครับสว่างเช้า 100% แบบไม่ drop หรือว่า drop นิดเดียวนะครับแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยยาวนะครับแผง 18 โวลต์แบตเตอรี่ 11.1 โวลต์นะครับลิเธียมไอออนตัวนี้แบตเตอรี่ 13 แอมป์นะครับแล้วก็แผง 30 วัตต์ที่ 18 โวลต์เป็นแผง mono นะครับให้ไปเป็นแผง mono สายไฟนะเราให้ไปที่ 5 เมตรนะครับใครที่ต้องการสายไฟเพิ่มนะครับ max ไม่เกิน 15 เมตรหมายถึงว่าต้องการต่อเพิ่มให้ความยาวรวมของแผงเนี่ย ได้สูงสุด 15 เมตรอันนี้ทางโรงงานทำไปให้ได้ก็ตัวนั้นก็จะสั่งเพิ่มเติมไปได้ตัวนี้ให้ไป 5 เมตรอย่างเช่นติดคอกวัวติดโรงจอดรถนะครับส่วนที่มีแสงแดดเนี่ยมันอยู่ไกลนะครับแผงไม่สามารถที่จะไปวางตรงนั้นได้ก็สั่งสายเพิ่มโดยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็โอเคครับผมนะครับตัวนี้สเปคดีนะครับสเปคโครงการหมู่บ้านอบต.ได้เลยนะฮะติดความสูงที่แนะนำเนี่ยถ้าเป็นเคสของติดเป็นไฟถนนเนี่ยก็อยู่ที่ 4-5 เมตรได้นะครับ 4-5 เมตรนะครับถ้าใช้ในโรงรถในโรงเลี้ยงสัตว์ก็ตามหน้างานท่านเลยตัวนี้นะครับราคา อยู่ที่ 3,990 บาทรวมส่งนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับสปอตไลท์โซล่าเซลล์ของแบรนด์บ้านหลังน้อยเนี่ยไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับตอนนี้โปรอยู่ที่ 3,690 บาทจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนะครับใครสนใจ Facebook Fanpage บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนแชทมาสั่งซื้อในนั้นได้เลยนะครับโอเคครับผมไปดูงานติดตั้งกัน ประมาณนี้
เดี๋ยวนี้มันเรื่องซื้อปีแล้ว
เกี่ยวเขามัน ตำ
พอ
อันนั้นล่ะเสียเป็นใส่โซลาร์เซลล์ซื่อๆบ่
นั่นแหละเพื่อนเอ้ย เพื่อน
แต่ว่าเจาะน้ำลงไปล่างมันเฮาเจาะเอง เฮาเจาะเองเพิ่นก็ติดตั้งไปจังซี่ อืม
อันนี้ปกติถ้าลูกค้าหาไม่ได้ผมถึงจะหาให้ครับ <laughs> เจาะบาดาลนี่
เจาะบาดาล
ครับ
แสดงว่าเพิ่นติดแต่จังซี่โดยตรงเลยบ่
ครับพี่ทั้งตัวสปอตไลท์อันนี้ทำเองครับผลิตในไทยอันนี้แบรนด์ของผมเอง ไม่ได้คือของเอามาจากจีนแต่ว่าเรามา spot แบตประกอบในเมืองไทย อันนี้ก็มีประกัน
อ๋อ มีสปอร์ตไลท์ติดให้นะ
ครับอันนี้สว่าง
อันนี้มันหยังนี่หั่นน่ะนี่โซลาร์เซลล์กัน
แผงของสปอตไลท์ครับ
อ๋อแผงสปอร์ตไลท์
แผงชาร์จตัวนี้ครับใช่ครับผม
แผงเฮ็ดให้ไฟสว่าง
ใช่ครับอันนี้เปิดปิดเองอัตโนมัติ
อืม
ครับแต่ว่าความสว่างนี่ จะค่อนข้างคงที่ไม่ลดความสว่างตอนเช้ากลางคืนหัวค่ำยังไงตี 5ก็แบบนั้นครับมันลดนิดเดียว
อ่า
แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยที่ผม test มามากกว่า3ปี
กัน สว่างมาแกงมามันก็ดับของมันเอง
ใช่ครับพี่
แต่ค่ำมามันก็ออกของมันเอง
ครับผม
ไปใส่บ่ต้องเป็นห่วงเรื่องไฟตัว
ครับ
เนี่ยบ่เห็น
ติดต่อไว้เด้อฮะจะได้ไปเจาะหน้าบ้านอีกฮะเดี๋ยวไปถ่ายหน้าบ้านอีก
<laughs>
เอาเบอร์เพิ่นไว้
ครับเบอร์ไว้กับแม่ก็ได้ครับ
เออ
ไว้ใส่ดีก็อุดหนุนกันอีกก็ได้ค่ะ
<laughs>
<laughs>
พุ่นละอยู่รอบ้านพุ่นละ
ตัวนี้ปั๊มเนี่ยประกันให้1ปีก็จริงแต่ว่าเราดูแลหลังการขายให้ตลอดปั๊มเสียปั๊มอะไรพี่ถ้าหมดประกันไม่ต้องทำพี่จ่ายเงินอย่างเดียวเราเอาไปซ่อมให้แล้วก็ติดให้เหมือนเดิม
ค่ะ อ่า จ้า
ก็ดูแลจนตลอดครับชุดบ้านสวนก็ทำครับชุดตู้เย็นพัดลมหลอดไฟที่ไม่มีไฟถึงนะบ้านสวน
อืม อ่ะ
ครับ
ไปเสียไปอยู่หน้าบ่
เออให้ไปเสียไปอยู่หน้า
โอเคเอาอันนี้ไป ตามตรงนั้นสัน สวกอันนี้สันเด้อสวกไอเรือสันอ่ะ แบยังใจ เอียงอะไรนี้สวกเลยสวกเออเงี้ย นั่นแหละเดินไปนู่นเดินไปเดินไป เดินนั่นแหละ
กัน เลย
เดี๋ยวนะ กันดูด
เซฟตี้เนาะ
มา
เอาเด้อตาเด้อ
ตามดูเด้อไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่าผมเนี่ย ดูคอ ตัวนี้ปรับย้ายได้พี่ในอนาคตเพราะว่าเราถอดแค่นี้ออก หาเสาไปตั้งที่ใหม่
ถ้าสมมุติว่ากันแพ้อยู่ไงมากสิหาก่อน
อ๋อ ผมใช้อยู่ไม่เป็นไร <laughs> อันนี้4 เมตรได้อยู่ไม่มีปัญหาถ้า5 เมตรเสาขนาดนี้ไม่ได้ หักบอกได้เลย <laughs> บอกได้เลยครับ
อยู่ไงมือนั้นมาบ่ เอาได้มือนั้น
<laughs> โอเคเรียบร้อยนะฮะอันนี้ชุดไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับงานแบบนี้ถ้าพ่วงสปอตไลท์โซล่าเซลล์เราติดตั้งให้พร้อมเลยนะครับก็จะเป็นเสาแบบนี้นะครับความสูงตัวนี้อยู่ที่4เมตร นะครับส่องบ่อปลาหรือส่องบริเวณเนี้ย มันจะได้รัศมีสว่างไปถึง ตรงกระท่อมที่พักครับผม โอเคครับใครสนใจ Facebook Fanpage ครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนตัวนี้เฉพาะไฟ 3,990 บาทรวมส่งครับผมตอนนี้โปร3690รวมส่งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ